คุณจะทำยังไง ถ้าต้องเป็นคนลงมือจองจำคนที่รักที่สุดด้วยมือของตัวเอง นี่คือโศกนาฏกรรมของ Khufra ทรราชแห่งทะเลทราย ในอดีต Khufra ต้องการพลังจากโหรเพื่อพิชิตอาณาจักรที่ไม่สามารถตีแตกได้ แต่เมื่อโหรล่วงรู้แผนชั่วและปฏิเสธ เขาจึงสังหารทิ้งและเริ่มกวาดล้างโหรจนสิ้นซาก เหลือเพียงเด็กน้อยเอสโรลาที่เขาเลือกไว้ชีวิตและเก็บมาชุบเลี้ยง เขาเลี้ยงเธออย่างดีทั้งการศึกษาและเปย์ของแพงให้สารพัด แต่สิ่งที่ซื้อใจเธอได้จริงๆ กลับไม่ใช่ทองคำแต่เป็นลูกแมวที่เขาให้ด้วยใจ เมื่อโตขึ้น ความรักทำให้เธอยอมมอบพลังเวทมหาศาลช่วยเขายึดครองโลก แต่ยิ่งบัลลังก์เขาสูงขึ้น Khufra ยิ่งบ้าอำนาจจนกู่ไม่กลับ จนเอสโซล่าต้องตัดสินใจหยุดเขาก่อนที่คนจะสาปแช่งเขาไปมากกว่านี้ ในอ้อมกอดสุดท้าย เธอร่ายเวทผนึกร่างคนรักทั้งน้ำตา เพื่อรักษาเกียรติของเขาไว้ก่อนที่จะสายเกินไป ซึ่งเอสโรล่าก็คือเอสเมอรัลดาในชาติปัจจุบันครับ หลายร้อยปีผ่านไป พลังจากลูกแก้วปลุกให้เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับความแค้น Khufra สาบานว่าจะตามหาเอสเมอรัลดาเพื่อสะสางบัญชีความแค้นและทำตามความปรารถนาของเขาให้สำเร็จครับ